ทำไมเดี๋ยวนี้คนเราโหดร้ายจังคุณ จับพวกมันมาขังอยู่ในกรงเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้ว นี่ยังโยนมันลงจากรถ บางตัวเนี่ยมันนอนทับกันตายแถมบางกรงเนี่ยเขายังโยนมันลงไปในน้ำเลย สงสารจังเลยอะคุณ
สงสารเพื่อนๆเจ้าถุงทองจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะลูก
คุณก็จะไปคิดมากกับข่าวที่อ่านเลยนะ มันทำให้ไม่สบายใจเปล่าๆ
แต่มันโหดร้ายจริงๆนี่ค่ะคุณ
ใครก่อกรรมอะไรไว้ ย่อมได้รับผลกรรมอย่างนั้นแหละ
ตกลงพรุ่งนี้คุณต้องไปต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ ผมนัดเสี่ยมนชัยไว้ ถ้าผมส่งเฟอร์นิเจอร์ออกเที่ยวนี้สำเร็จเนี่ย ผมจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญเพื่อสุนัขจรจัดคุณว่าดีไหม
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะดีมากเลยค่ะคุณ ดีจริงๆเลยค่ะ
คุณพ่อใจดีที่สุดในโลกเลยแต่คุณพ่ออย่าลืมที่เราสัญญากันไว้นะคะ
โอ้ คุณพ่อไม่ลืมหรอกจ้ะลูก เดี๋ยวพ่อกลับมาเที่ยวนี้นะคุณพ่อจะพาพวกเราเนี่ย ขับรถเล่นไปเที่ยวเขาใหญ่ ดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ เอาถุงทองไปด้วยนะคะคุณพ่อ
โอ้แน่นอนที่สุดเลยลูกมันต้องเอาไปอยู่แล้วล่ะเนี่ยนะ โอเค